สองนักบวชมาถึงที่หน้าประตูริชีวิ่งออกไปชนนักบวชเขาก็เอ่ยขอโทษแล้ววิ่งออกไปนักบวชเข้ามาถามนีลามว่าเตรียมการทั้งหมดเสร็จแล้วหรือยังฝ่ายมาริชกาก็โทรหาริชีขณะที่เขาขับรถอยู่บนท้องถนนเธอถามเขาจะไปไหนเขาบอกไปวิหารพระแม่ทุรคาเธอย้อนว่าเขาไปตามคำสั่งป้านีลามเพื่อทำพิธีให้ลัศมีเพราะว่าโซเนียโทรมาบอกเธอริชีปฏิเสธบอกนักบวชที่ทำพิธีให้เมื่อวานโทรมาบอกว่าลัศมีอยู่ที่วิหารพระแม่ทุรคามาริชกาบอกเธอจะไปที่นั่นด้วยริชีบอกไม่ต้องมาเขาเหยียบเบรกเพราะมัวแต่คุยเกือบที่จะชนรถสามล้อเครื่องริชีมาถึงวัดวิ่งไปที่วิหารพระแม่ทุรคาทันทีมาริชกามาถึงก็วิ่งตามไปนักบวชบอกให้ทุกคนที่วิหารไปทางด้านหลังของวัดลัศมียังคงอยู่ที่วิหารเพียงคนเดียวคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมากำลังเดินออกจากวิหารช้าๆริชีกับมาริชกามาถึงด้านหน้าเห็นลัศมีที่มีดวงตาบอบช้ำมีผ้าบาปโพกที่หน้าผากเขาเห็นน้ำตาที่ไหลออกมาจากตาของเธอเขาเดินเข้าไปบอกเขาดีใจที่พบเธอเขาตามหาเธอทุกที่ขอให้เธอไปกับเขาทุกคนที่บ้านตามหาเธอและพ่อก็อาการไม่ดีและร้องไห้หนักลัศมีสะบัดมือเขาออกหันมองหน้ามาริชกาลัศมีนึกถึงคำโกหกของพวกเขาริชีขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ลัศมีบอกไม่คิดว่าพระแม่จะทำให้เธอนั้นเห็นในความฝันก่อนว่าสามีของตัวเองไปแต่งงานกับผู้หญิงอื่นฉันพยายามจะหยุดคุณแต่คุณไม่ฟังฉันยังล้อเล่นกับฉันคุณคงคิดว่าสาวบ้านนอกกำพร้าอย่างฉันคงโง่ละสินะที่มองไม่ออกกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าฉันสนใจโฟกัสเพียงแค่คุณห่วงว่าจะเกิดอันตรายอะไรขึ้นกับคุณมารู้ตัวอีกทีสามีก็ไปแต่งงานกับคนอื่นเมื่อได้รู้พื้นดินที่เหยียบอยู่แทบจะทรุดลงไปตรงนั้นฉันไม่เคยตกใจมากแบบนี้มาก่อนที่ถูกสามีหักหลังตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าฉันแต่งงานกับคนผิดมาริชกาบอกว่าเธอรู้ว่าลัศมีเสียใจมากแต่ขอให้ฟังเธออธิบายลัศมีเดินเข้ามาหามาริชกาที่ยืนอยู่ด้านหลังริชีว่ายังจะต้องการอธิบายอะไรอีกฉันเชื่อใจคุณคิดว่าคุณเป็นน้องสาวของฉันอีกคนฉันเหมือนโง่เองที่ขอความช่วยเหลือจากคุณฉันตาบอดเองที่หลงเชื่อคุณคุณทั้งคู่หลอกฉันและพวกคุณก็พูดถูกฉันเองที่มาแทรกระหว่างกลางพวกคุณตอนนี้ฉันไม่สงสัยเลยที่เคยเห็นพวกคุณกอดกันลัศมีก็นั่งพิงเสาสะอื้นให้ริชีชวนเธอกลับบ้านแล้วค่อยคุยกันจะเข้าไปประคองให้ลุกขึ้นเธอก็สะบัดมือเขาออกสั่งอย่าได้เข้ามาแตะต้องตัวเธอเขาไม่มีสิทธิ์อะไร กับเธอนับจากนี้โลกเปลี่ยนไปโลกใบนี้ไม่เหมาะสำหรับฉันหรือฉันอาจจะไม่เหมาะกับโลกใบนี้มาริชกาขอให้ลัศมีเข้าใจลัศมีก็บอกว่ามาริชการิชีเป็นสามีฉันคุณพยายามจะแต่งงานกับเขาทั้งทั้งที่คุณกำลังจะแต่งงานกับวิราชแค่นี้คุณยังทรยศเขาริชีก็เช่นกันถ้าคุณบอกฉันแค่คำเดียวฉันก็พร้อมจะจากไปเพื่อความสุขของคุณฉันเคยบอกคุณว่าฉันทนไม่ได้กับการโกหกและการทรยศมาริชกาพยายามให้ลัศมีฟังเธออธิบายลัศมีชี้หน้าบอกว่าฉันกำลังคุยกับริชีริชีจะพูดลัศมีบอกเธอยังพูดไม่เสร็จมันสายเกินไปที่จะฟังคุณพูดอะไรตอนนี้คุณมีเวลาพูดทั้งมากมายแต่คุณไม่พูดอยู่บ้านเดียวกันห้องเดียวกันกลับมาสวมหน้ากากใส่กันชื่นชมว่าฉันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้และฉันก็ดันเชื่ออย่างโง่เขลา มาริชกาก็โพล่งว่าริชีเป็นของฉันและเป็นของฉันตลอดมาลัศมีสั่งให้มาริชกาเงียบริชีไม่ใช่ของเธอเมื่อเขาแต่งงานกับฉันฉันสวมชุดแต่งงานแต้มซินดูสวมสร้อยมงคลสูตรครอบครัวโอเบรอยให้สิทธิ์ในการเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายแก่ฉันริชีเป็นของฉันจนถึงเมื่อคืนนี้ตอนที่เขาช่วยฉันในคืนดิวารีฉันเคยคิดว่าเขารักฉันเหมือนที่ฉันรักเขาคิดว่าเขาเป็นคนที่ใกล้หัวใจมากที่สุดแต่ภาพก็มาชัดเจนจนทำให้รู้ว่าทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องโกหกมาริชกาบอกตัวเลือกแรกของเขาก็คือฉันเขาไม่ได้ทรยศคุณเพราะเขารักฉันก่อนที่จะแต่งงานกับคุณลัศมีตกใจถามริชีมากมายเขาก็เอ่ยขอโทษลัศมีบอกว่าคุณเคยรักมาริชกาก่อนแต่งงานตอนนี้คุณจะมาขอโทษมันสายเกินไปแล้วที่จะมาสำนึกและมาขอโทษฉันคุณรักมาริชกาแล้วทำไมถึงยังมาแต่งงานกับฉันถ้าคุณแต่งงานกับฉันด้วยแรงกดดันของพ่อแม่คุณอย่างน้อยคุณน่าจะบอกฉันหรือไม่ก็บอกพวกเขามาริชกาบอกพวกเขารู้ทุกอย่างตั้งแต่เริ่มต้นเกี่ยวกับเราและความสัมพันธ์ของเราลัศมีตกใจถามริชีย้ำว่าพวกเขารู้ริชีไม่กล้าสบตาลัศมีลัศมีโกรธจูงมือเขาเข้าไปในวิหารจับมือเขาสัมผัสที่เท้าขององค์พระแม่มาริสกาจะก้าวเข้ามาเกิดเสียหลักข้อเท้าแพลงเธอจึงทรุดนั่งตรงนั้นลัศมีถามว่าให้บอกฉันมาทุกคนในครอบครัวคุณรู้เรื่องเกี่ยวกับความรักของคุณที่มีต่อมาริชกาใช่ไหม พวกเขารู้ใช่ไหมว่าคุณแต่งงานกับฉันทั้งทั้งที่คุณรักมาริชกาฉันบอกให้ตอบมาอย่าโกหกฉันเพราะว่ามือคุณแตะที่เท้าองค์พระแม่อยู่ริชชีเงียบด้วยสีหน้าที่ยอมรับลัศมีตกใจน้ำตานองหน้าหันไปตัดพ้อกับองค์พระแม่ที่ห้องโถงครอบครัวโอเบรอยสมาชิกนั่งล้อมวงโดยนักบวชทำพิธีบูชาวิเรนดาอายุธกลับมาอาน่าบอกพวกเขาว่าพบลัศมีแล้วริชชีกำลังไปพาเธอมาวิเรนดารู้สึกขอบคุณพระเจ้าลัศมีพูดกับริชชีว่าคุณต้องการอะไรคุณล้อเล่นกับชีวิตของฉันทำให้มันเป็นเรื่องตลกฉันอุตส่าห์คิดว่าคุณคือพรของพ่อคิดว่าคุณคือตัวตนเข้ามาเติมเต็มให้ฉันแต่คุณก็กลับมาฉกฉวยความสุขและทุกสิ่งของฉันไปริชชีจะพูดลัศมีสั่งอย่าได้พูดอะไรเพราะสิ่งที่เขาพูดทุกคำนั้นตอนนี้กลายเป็นการโกหกสำหรับเธอทำไมคุณไม่บอกฉันทำไมคุณเห็นชีวิตฉันเป็นของเล่นฉันเคยคิดว่าโลกนี้สวยงามแต่คุณก็เป็นคนเปลี่ยนมันพิสูจน์ให้เห็นว่าโลกใบนี้ไม่น่าอยู่ไม่น่าไว้วางใจรู้ไหมฉันรักคุณสุดหัวใจแต่คุณลัศมีก็สะอื้นให้ก่อนจะพูดต่อว่าตอนที่พระเป็นเจ้าแย่งพ่อแม่ฉันไปฉันรู้สึกแย่มากแล้วแต่ฉันได้พบคุณเหมือนคุณคืนทุกอย่างให้ฉันทั้งครอบครัวคุณและที่สำคัญคือตัวคุณแต่คุณก็กลับฉกฉวยความสัมพันธ์ทั้งหมดคืนไปฉันจะยุติความสัมพันธ์ของฉันกับคุณเธอก็กำสร้อยมงคลสูตรที่คอนึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาตัดพ้อเขาด้วยความน้อยอกน้อยใจทั้งน้ำตาจนเธอก็เดินออกมาจากวิหาร มาริชกาลุกขึ้นขอให้ลัศมีฟังเธออธิบายลัศมีบอกถึงพูดไปก็เป็นแต่เรื่องโกหกรู้ไหมเมื่อใดก็ตามที่คุณโทรหาริชีชื่อของคุณจะแวบมาหาฉันตลอดฉันคิดว่าเป็นแบรนด์น้ำหอมคุณคนของคุณไม่ฉลาดเลยที่ทรยศฉันและฉันไม่ให้โอกาสพวกคุณที่จะหักหลังฉันอีกต่อไปมาริชกาก็ตวาดเสียงดังขอให้ลัศมีพอได้แล้วมันไม่ดีหรืออย่างไรที่เธอได้ทราบทุกอย่างทำไมไม่คิดว่าเธอได้รู้ความจริงไปเสียทีมันไม่ควรจะแย่ขนาดนั้นทำไมจะต้องอารมณ์เสียร้องไห้มากมายพูดซ้ำไปซ้ำมามันไม่ดีหรืออย่างไร ที่ได้รู้ความจริงก่อนแบบนี้ลัศมีบอกมาริชกาเธอยังกล้าพูดดีอีกยังจะหักหลังฉันไม่พออีกหรือฉันน่าจะรู้ความจริงก่อนการแต่งงานฝ่ายมาริชกาก็เสียงอ่อนว่าฟังนะลัศมีถ้าฉันทำให้คุณเจ็บปวดฉันต้องขอโทษด้วยลัศมีบอกคุณไม่ต้องมาขอโทษตอนนี้การโกหกของคุณทำลายชีวิตใครบางคนคุณไม่ควรได้รับการให้อภัยมาริชกาคุณทำลายชีวิตฉันฉันไม่มีวันให้อภัยคุณริชีจะเอ่ยชื่อเธอลัศมีก็ชี้หน้าว่าอย่าได้เอ่ยชื่อฉันลัศมีเดินออกจากวิหารริชีก็วิ่งลงบันไดตามเธอมาแต่ผู้คนเดินไปมาจึงมองหาเธอไม่เจอเขาวิ่งตะโกนเรียกเธอแต่มาริชกาก็หยุดเขาถามว่าเห็นอาการลัศมีไหมนางเสียใจน้อยใจริชีก็บอกเห็นตาเธอไหมเธอมีความเจ็บปวดในดวงตาของเธอเธอมีความเจ็บปวดในทุกคำถามเขาทำผิดต่อเธอและเธอไม่ควรจะรู้เรื่องนี้มาริชกาให้เขาผ่อนคลายว่าไม่ช้าหรือเร็วลัศมีก็จะต้องรู้ความจริงไม่ว่าตอนนี้หรือว่าหลังหนึ่งปีริชีบอกใช่เธอควรจะรู้ความจริงแต่ไม่ใช่มาบอกในเวลาเช่นนี้สิ่งนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นกับลัศมีคุณกดดันผมเรื่องการแต่งงานจู้จี้จุกจิกเร่งให้แต่งงานอ้างเพื่อความสงบทางใจของคุณผมก็ให้คุณมันเป็นข้อแก้ตัวแต่ในความเป็นจริงคุณต้องการแต่งงานกับผมผมก็บอกเป็นร้อยครั้งแล้วว่าให้รอหนึ่งปีมาริชกาย้อนถามว่าแล้วมันจะแตกต่างกันตรงไหนจะตอนนี้หรือว่าหลังหนึ่งปีมันทำให้ความเจ็บปวดลัศมีลดลงไหมริชีบอกผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ที่แน่หัวใจลัศมีแตกสลายเพราะผมความสัมพันธ์ผมกับคุณไม่ผิดแต่ว่าการแต่งงานมันผิดมันไม่ถูกต้อง